สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมเครื่องยืมคืนหนังสืออัตโนมัติสั่งงานด้วยระบบจอสัมผัส โดยใช้ Raspberry Pi นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Raspberry Pi สาม บี บวกนะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี Module อาร์ ซี ห้า สอง ครับที่จะทำหน้าที่ในการสแกนนะครับผู้มาใช้งานรวมถึงการสแกนในส่วนของตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี tag ของตัวหนังสือนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการบันทึกลงฐานข้อมูลครับว่านะครับมีคนไหนนะครับเข้ามายืมหนังสือเล่มอะไรวันที่เท่าไหร่นั่นเองครับลงในฐานข้อมูล ซึ่งในส่วนของตัว Raspberry Pi ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวฐานข้อมูล MySQL นะฮะในการเก็บข้อมูลนั่นเองโดยใช้ พี เอช พี MyAdmin เป็นตัว connection นะครับระหว่างตัว user กับตัวนะครับ database ของเรานั่นเองสำหรับหน้าจอนะครับสัมผัสของเราเนี่ยก็จะใช้ขนาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วครับซึ่งมีขนาดที่ใหญ่เพียงพอนะครับที่จะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับโดยใช้ในส่วนของตัว solenoid ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันทำหน้าที่ในการเปิดปิดล็อกเกอร์ครับและสำหรับตัวล็อกเกอร์นะครับที่ทำหน้าที่ในการใส่หนังสือนะครับที่เราจะทำการยืมและคืนนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัวนะครับกล่องอะคริลิกครับที่ภายในหรือว่าข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกลไก servo motor ที่จะทำให้ในการผลักดันเข้าดันออกครับในขณะที่เรานะครับต้องการยืมหนังสือเล่มไหนนะครับถ้าเกิดตรงกับช่องนั้นของตัวตู้ล็อกเกอร์นะครับตัว servo motor ของเราก็จะหมุนนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการดันตัวลิ้นชักล็อกเกอร์ออกมาให้เพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะหยิบหนังสือออกมาใช้งานได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกัน ซึ่งตัวล็อกเกอร์ของเราตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวล้อครับที่จะทำหน้าที่ในการนะครับรับน้ำหนักตรงส่วนนี้นะครับเพื่อให้สามารถที่จะนะครับเลื่อนออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ติดขัดนั่นเอง นอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของตัว infrared sensor นะฮะที่ทำให้ในการตรวจจับหนังสือในเวลาที่เราคืนหนังสือว่าผู้ใช้งานนั้นนะครับได้ทำการวางหนังสือลงตัวลิ้นชักของเราจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดวางหนังสือนะครับจริงนะครับ ก็ตัวลิ้นชักตัวนี้ก็จะหุบเข้าอัตโนมัติ โดยใช้ตัว servo motor ตัวนี้เป็นต้นกำลังนั่นเองครับสำหรับตัว solenoid ตัวนี้นะครับก็ไว้สำหรับการติดตั้งสำหรับตัวตู้ล็อกเกอร์นะครับอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้การเปิดปิดประตู ถ้าเกิดว่านะครับเราไม่ต้องการใช้งานตัวล็อกเกอร์ solenoid ตัวนี้นะครับก็จะทำการล็อกอัตโนมัติ โดยทำการรับแรงดันไฟจากตัวรีเลย์ขนาด สี่ Channel ครับซึ่งตัวรีเลย์ตัวนี้นะก็จะเป็นการสัมผัสในการตัดต่อไฟเลี้ยง ให้ตัว solenoid นั้นหุบเข้าหรือหุบออกเพื่อทำหน้าที่ในการปลดล็อกหรือล็อกตามลำดับนั่นเองสำหรับนะครับแรงจ่ายไฟในส่วนของตัว solenoid ตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับขนาดประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้รับไฟแรงดันบ้านครับจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับก็ต่อเข้าสู่หน้าสัมผัส ส่วนนะครับตัว power supply ของตัวรีเลย์เราก็จะใช้ในส่วนของตัว ยู เอส บี micro C ตัวนี้ ขนาด ห้า โวลต์ครับกระแสไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานสูงสุดเนื่องจากว่าจอ ที เอฟ ที ของเรานะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วก็จะค่อนข้างกินกระแสเยอะนั่นเองนะครับและสำหรับนะครับ interface ระหว่างจอกับตัว Raspberry Pi ตัวนี้เราก็จะใช้ในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ครับนะซึ่งเป็นพอร์ต ที่อยู่บนตัว Raspberry Pi ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของตัว Touch Screen นะครับที่อยู่อ่า interface กับตัว ยู เอส บี สามารถเสียบลง driver บน Raspberry Pi และเสียบกับ ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ และสำหรับการใช้งานครับเราก็ต้องทำการต่อในส่วนของตัวสายแลนตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อไว้สำหรับให้ผู้ใช้งานนั้นทำการ access เข้าไปดูว่า หรือทำการแก้ไขฐานข้อมูลนะครับ ได้ผ่านตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของตัว พี เอช พี MyAdmin อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับสำหรับการใช้งานครับทีนี้เราก็จะทำการเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับตัว Raspberry Pi ครับรอนะครับสักพักหนึ่งครับให้ตัว Raspberry Pi ของเราทำการบูตระบบขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่านะครับเมื่อ Raspberry Pi บูตระบบครับเราก็จะขึ้นโลโก้ตัว Raspberry Pi ขึ้นมาครับรอสักประมาณ ห้าถึงสิบห้า วินาทีครับให้ตัว Raspberry Pi ของเรานั้นทำการดึงข้อมูลจากตัวฐานข้อมูลนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นครับตัวสายแลนตัวนี้นะครับเราได้ทำการต่อกับตัว Wi-Fi router ครับเพื่อทำหน้าที่ในการ access ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ไปยังตัวนะครับ Database ที่อยู่ในตัว Raspberry Pi นั่นเองนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟติดขึ้นมานั่นแสดงว่าสามารถที่จะ connect ได้แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับหน้าหน้าจอของเรานะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวไอคอนนะครับที่ชื่อว่า iBook ตรงนี้นะครับอ่า iBook ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับตัวไอคอนนะครับ shortcut ที่จะทำหน้าที่ในการรันโปรแกรมครับ เมื่อนะครับ Raspberry Pi ของเราพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะขึ้นคอนโซลขึ้นมานะครับอ่านี่ก็จะเป็นหน้าจอ interface นะครับ หน้าแรกของเรานะครับก็คือ iBook Welcome Borrowing and Returning ก็คือยืมคืนหนังสือนั่นเองนะครับ เข้าสู่เมนูในการยืมคืนแล้วก็กด Start นะครับที่มุมล่างขวาของหน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นเมนูครับว่าเป็น borrow a book หรือ return a book นะก็สามารถที่จะทำการเลือกได้ครับว่าต้องการที่จะยืมหรือคืนนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราได้ทำการลงทะเบียนฐานข้อมูลของตัวนะครับแท็กบนหนังสือไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะในแต่ละเล่มนะครับอ่าเล่มนี้นะครับ ก็คือระหว่างช่องที่สี่ครับผมก็จะเขียนเอาไว้นะครับกำกับตัวเลขเอาไว้ ช่องที่อ่าสองและหนึ่งอันนี้ผมลงทะเบียนไว้เรียบร้อยเหลือแต่ช่องที่หนึ่งครับอันนี้ผมยังไม่ลงทะเบียนนะฮะเอาไว้สำหรับในการสาธิตในการลงทะเบียนชื่อหนังสือนั่นเองนะครับอ่าอันแรกครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเป็น borrow ก่อนก็คือยืมนะฮะผมจะลองยืมช่องที่อ่าสองนะครับอันนี้ผมเขียนไว้จางๆนะครับ ช่องที่สองตัวนี้นะครับรอสักครู่ครับผมก็ borrow a book ยืมหนังสืออ่าก็จะเป็นขึ้นเมนูนะครับ หน้าตาของหนังสือที่เราจะยืมนะมีทั้งหมด แปด เล่มครับ แต่ว่าเราจะทำการเลือก สี่ ช่องบนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเล่มที่ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆนะครับของหนังสือที่เราจะยืมนะครับ ก็จะมีปุ่ม borrow a book ตรงนี้นะครับ มุมล่างซ้ายบนหรือถ้าเกิดเราไม่ต้องการยืมตรงนี้เราก็สามารถกด back กลับไปยังเมนูหลักตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการยืมก็ไปที่ borrow a book เหมือนเดิมนะครับ เลือกอันที่สองครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดรายละเอียดตัวนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษครับ สามารถที่จะแก้ไขได้ในฐานข้อมูลก็จะทำการอัปเดตผ่านนะครับ หน้าจอนี้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับผมผมก็จะมีในส่วนของตัว แท็ก อาร์ เอฟ ไอ ดี ของผู้ใช้งานครับ คือจะมีแท็ก อาร์ เอฟ ไอ ดี แบบสองชนิดนะครับ ก็คือของผู้ใช้งานก็คือก่อนที่จะมายืมหนังสือเนี่ยเราต้องทำการแท็กไปก่อนว่าผู้ที่จะมายืมนั้นเป็นใคร เมื่อนะครับหนังสือออกมาแล้วเราถึงจะนำหนังสือตรงนี้ไปแท็กที่ตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันยืนยันว่าเราเอาหนังสือนั้นออกมาจากลิ้นชักล็อกเกอร์แล้ว แล้วมาแท็กที่ตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็จะทำการบันทึกลงในฐานข้อมูล เพื่อทำการเก็บประวัติว่าหนังสือเล่มนี้ถูกยืมโดยใครณเวลาเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่าผมก็จะเลือกไปที่ borrow a book ครับ กดปุ๊บอ่าทีนี้ครับก็จะขึ้นหน้าจอให้ผู้ใช้งานนะครับ Place your อาร์ เอฟ ไอ ดี card นะครับก็คือนำอาบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ของคุณเนี่ยไปทาบนะครับ ก็กดไปที่ อาร์ เอฟ ไอ ดี ตรงนี้ภายใน ห้า วินาทีครับ แล้วก็จะคาบออกมาอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีหนังสือไหลออกมานั่นเองอ่านะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็เอาหนังสือออกตรงนี้ เมื่อเราได้หนังสือมาแล้วนะครับ เราก็จะวางไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งเรานำบัตรตรงนี้นะครับ ไปทาบกับหน้าจออีกทีหนึ่งนั่นเองครับ เพื่อเป็นการบันทึกว่าเราได้ทำการยืมหนังสือจริงนะครับ แล้วก็จะผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ Pass your book อาร์ เอฟ tag นะฮะอ่านะครับ ก็แท็กไปอาจจะขึ้นรายละเอียดหนังสือ พอขึ้นรายละเอียดเรียบร้อยปุ๊บนะฮะก็จะเข้าสู่เมนูหลักเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปนั่นเองครับ อันนี้หนังสือเล่มนี้เราก็นำออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองนะครับ เรายืมมาแล้ว เราลองคืนดูนะครับ ก็ return a book ครับอ่าเมื่อกี้นะครับ เราได้ทำการยืมหนังสือช่องที่สองนะครับ ก็กดช่องที่สองเพื่อให้ช่องที่สองเปิดนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูไปเลยว่า return a book เมื่อกี้ borrow a book ครับ มันสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราคือยืมหรือคืนนั่นเองนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็ return a book ครับ เสร็จร้อยปุ๊บครับ แล้วก็ทำการทาบบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ของของของตัวเรานะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นรายละเอียดของผู้ใช้งานนะครับ ขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ เราก็นำในส่วนของตัวแท็กของตัวหนังสือเนี่ยมาทาบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะคืนนั่นเองครับอ่าอ่าเรียบร้อยครับ ตัวลิ้นชักของเรานะครับ ก็จะเด้งออกมาพร้อมกับตัวโซลินอยด์ของเราดีดออกมานั่นเองครับ ก็จะมีไฟที่ตัวรีเลย์ของเราติดช่องที่สองออกมานั่นเองนะครับสักครู่ครับ แล้วก็หนังสือไปวางครับอ่าก็จะหุบเข้าไปอัตโนมัติเป็นการเก็บหนังสือไว้ในลิ้นชักอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับผม นี่คือในส่วนของการยืมและคืนหนังสือสำหรับช่องที่สองครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองอีกช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะทำการยืมหนังสืออีกช่องหนึ่งครับ ทีนี้เราเลิกเป็นช่องที่สามบ้างครับ นี่ผมเขียนไว้ลางๆนะครับ แล้วก็ไปที่ borrow a book ครับ อ่ะนิดนึงครับ ช่องที่สามก็คือเล่มนี้นะครับ เล่มที่สามนะครับ Calculus นะฮะ แล้วก็ borrow ยืม อ่ะก็รอให้ผู้ใช้งานมาเอาบัตรประจำตัวของเราเนี่ยทาบลงไปนะฮะ แล้วก็ อาร์ เอฟ ไอ ดี ตรงนี้ อ่า เสียงรีเลย์คลิกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็นำหนังสือออกไปได้เลย อ่า ตัวลิ้นชักเราก็จะหุบออกเข้าไปอัตโนมัติเพื่อเป็นการเก็บเสียงโซเลนอยด์นะครับ ดังคลิกก็เป็นการล็อกนั่นเองนะครับ อ่า วางไว้นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมต้องการคืน อ่า พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราหนังสือออกมา ผมลืมไปเมื่อกี้ก็นำแท็กของตัวหนังสือเนี่ย แท็กของหนังสือเนี่ยเข้ามาทาบของตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะย้อนกลับไปที่เมนูหลัก เพื่อเป็นการบันทึกว่าใครนำหนังสืออะไรออกมาจากตัวลิ้นชักนั่นเองนะครับ ก็จะเก็บประวัติไว้ใน history ตรงนี้นะครับ อ่า ลองใหม่ครับ เดี๋ยวเราลอง return บ้างนะครับ ก็คือคืนกลับมาที่เมนู return ครับ เมื่อกี้ช่องที่สามครับ ก็เลือกเล่มที่สามคือ calculus ตรงนี้นะฮะ ร้อยปุ๊บแล้วก็ return ครับ จะเข้าสู่เมนูให้ผู้ใช้งานทำการสแกนบัตรของประจำตัวของเรานะครับ คลิกไปที่ อาร์ เอฟ ไอ ดี สแกนภายใน ห้า วินาทีครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะทำการสแกนของส่วนของหนังสือบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สแกนครับ ก็จะได้ยินเสียงโซลินอยด์คลิก แล้วก็ลิ้นชักนั้นเปิดออกมา รอให้ผู้ใช้งานนำหนังสือตรงนี้ ใส่เข้าไปในลิ้นชักนะครับ รอดูนะครับ สักครู่ครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า อาจจะต้องขยับให้โดนเซนเซอร์บ้างครับ อันนี้มันใช้เซนเซอร์อินฟราเรดนะครับ ขยับเรียบร้อยปุ๊บตัวลิ้นชักก็จะหุบเข้าอัตโนมัติ เพื่อเป็นการเก็บหนังสืออัตโนมัตินั่นเองครับ โดยที่ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องดึงเข้าดันออก ดึงเข้าดันออกนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะกลับไปสู่เมนูหลักครับ และ Channel ที่สี่ คือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะลองดู ผมต้องการยืมเล่มที่สี่บ้างนะครับ ก็ borrow a book ครับ เล่มที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ Grammar ภาษาอังกฤษเล่มเขียวนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดมาพร้อมกับ borrow a book นะฮะ อ่า ผมก็สแกนด้วยบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ของผม เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงโซลินอยด์คลิกหนึ่งแล้วก็เอาหนังสือออกมาได้ อ่า ก็จะหุบเข้าอัตโนมัตินั่นเอง ผมก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วก็รีเลย์ดังคลิกนะครับ เพื่อเป็นการล็อกประตูนั่นเองนะครับ อ่า ก็วางหนังสือไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมต้องการคืนบ้าง Channel ที่ สี่ ผมยืมอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมต้องการคืน อ่าเมื่อกี้ผมลืมครับ ลืมนำ อาร์ เอฟ ไอ ดี ตัวนี้ครับ ไปแท็กที่ตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันการยืม อ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็กลับสู่เมนูหลัก อ่าไม่เป็นไรครับ ผมก็วางไว้นี้นะครับ ก็จะมีแท็กอยู่ สอง ส่วนคือแท็กส่วนตัวของผมกับแท็กของหนังสือนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมต้องการคืนครับ ผมก็ return a book เมื่อกี้ผมยืมล็อกที่ สี่ ไปก็คือเล่มที่ สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ return a book อาร์ เอฟ ไอ ดี สแกนส่วนของผม อ่า เรียบร้อยก็จะขึ้นนะครับ รายละเอียดของผมขึ้นมา ว่าเรียนชั้นไหนชื่ออะไรนะครับ รหัสนักศึกษาคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัว ผมเอาของหนังสือเข้าไปนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บผมก็หนังสือที่ถูกยืมมา มาคืน การวางหนังสือครับก็วางให้มันตรงเซนเซอร์นิดนึงครับ เซนเซอร์มันจะติดอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า ก็จะหุบเข้าไปอัตโนมัตินั่นเอง ก็จะกลับเข้าสู่หน้าเมนูหลักเพื่อให้ผู้ใช้งานคนอื่นนั้นสามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้ต่อไปนั่นเองครับ อันนี้คือการสาธิตทั้งสาม สามล็อกเกอร์เลยนะครับว่าเป็นการคืนกับยืมนั้นต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมี อาร์ เอฟ ไอ ดี ห้าสอง อาร์ ซี ห้าสอง ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับในการสแกนบัตรของทางผู้ใช้งานและสแกนบัตรของตัวหนังสือเองนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับผมเล่มนี้ผมยังไม่ลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะสาธิตสาธิตการลงทะเบียนครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ผมก็เข้าไปที่เมนู borrow a book ทีนี้ช่องที่หนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ borrow เลย ช่องที่หนึ่งอยู่นี่ เสร็จร้อยปุ๊บ borrow a book ผมก็ทาบบัตรของผม ตัวนี้ภายใน ห้า วินาที แต่ว่าถ้าเกิดเลยนะครับ ก็อันนั้นได้ อ่า ได้หนังสือมาหุบเข้านะครับ ทีนี้ อันนี้คือบัตรของหนังสือ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าให้ทำการ place your book อาร์ เอฟ ไอ ดี tag ผมก็กด อาร์ เอฟ ไอ ดี ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งอ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นในส่วนของตัวหมายเลขรหัสนะครับ ของหนังสือมา ผมเอาหมายเลขรหัสตัวนี้ไปลงในฐานข้อมูลนะครับสักครู่นะครับ สิบหก เก้าสิบเอ็ด สามสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ ผมก็ไปที่อ่า ไอ พี address ของตัว Raspberry Pi ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ dot หนึ่ง หก แปด dot หนึ่ง dot หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด backslash ครับ p h p นะครับ my admin นะครับ อันนี้คือการลงทะเบียนหนังสือนะ อ่า โอเค อันนี้ผมใช้รหัส root กับ root นะครับ อันนี้ผม อ่า ล็อกอินตั้งทิ้งไว้มันจะไม่ถามรหัส ทีนี้สำหรับ เก็บข้อมูลหนังสือชื่อว่า Smart Locker ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Mook Member ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทั้งสามเล่มที่ผมได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ผมต้องการลงทะเบียนผมก็ไปที่ Insert ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะถามใส่รหัสก็คือ Book ไอ ดี ตามที่เราสแกนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็กลับไปดูก่อน สิบหก เก้าสิบเอ็ด สิบสาม อ่ะ ผมใส่เข้าไป สิบหก เก้าสิบเอ็ด สิบสาม นิดนึง เก้าสิบหก เจ็ดสิบเอ็ด สิบห้า เรียบร้อย นี่ผมก็ใส่ชื่อไปมั่วๆก่อนก็ได้ อันนี้สามารถที่จะแก้ไขได้ภายหลังนะฮะ ไอ เอส บี เอ็น นะครับ ตัวนี้ จากเดิมนะครับ ตามที่เรายังไม่ลงทะเบียนเรานำในส่วนของตัวแท็กของตัวหนังสือเข้ามาสแกนเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะไม่มีข้อมูลเลยก็คือ สาม ช่องล่างเนี่ยจะไม่มีข้อมูลของหนังสือเลย ฉะนั้นมันจะไม่ดีดกลับไปที่หน้าเมนูหลัก ฉะนั้นครับเพื่อรอให้เราสามารถที่จะนำตรงส่วนนี้นะครับ เข้ามาลงทะเบียนในฐานข้อมูลได้ ถ้าเกิดเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บครับ เราก็สามารถจะ cancel เพื่อกลับไปยังเมนูหลักได้นั่นเอง แต่จะไม่มีการบันทึก ฉะนั้นนะครับข้อมูลของหนังสือตรงนี้ต้องลงในฐานข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน มันถึงจะมีการบันทึกใน history เพื่อทำการเช็คว่าใครเป็นคนยืมยืมหนังสือเล่มอะไรไป รหัสอะไรรวมถึงยืมวันที่เท่าไหร่ได้นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จร้อยปุ๊บครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าหน้าเว็บอีกทีนึง แล้วก็ go เรียบร้อยครับ ลองใหม่ ผมนำแท็กของตัวหนังสือเมื่อกี้ที่ทำการลงทะเบียนเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ เข้ามาสแกนใหม่ กดปึ๊บ แป๊บนึง ผมน่าจะลงทะเบียนผิด เพราะถ้าลงทะเบียนถูกเนี่ยมันจะกลับเด้งหน้าอัตโนมัติเลย สิบหก เก้าสิบเอ็ด สามเก้า นิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลงทะเบียนใหม่ก็ได้ อ๋อ ใช่ ใส่ผิดนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมันอยู่คนละฟาก สิบหก เก้าสิบเอ็ด สามเก้า หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด สิบเอ็ด ห้า ผมใส่โม่ไปก่อนนะครับ Go ครับ ไปที่ Book Member อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ อันนี้ก็คือ ล่าสุดนะครับ ลองใหม่ครับ เมื่อกี้ผ่านการลงทะเบียนไปแล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็จะกลับมาที่เมนูหลัก อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ นี่ผมต้องการคืนหนังสือครับ ก็ Return a book เหมือนเดิม เมื่อกี้ผมยืมเล่มที่หนึ่งไปตรงนี้นะฮะ กด Return a book สแกนบัตร ส่วนตัวของผมนะฮะ ก็คือเป็นบัตรรหัสนักศึกษานั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อ่า ขึ้นของผม ทีนี้ สแกนของหนังสือก็คือตัวนี้ ภายใน ห้า วินะครับ เห็นไหมครับ เด้งออกมาอัตโนมัติพร้อมรีเลย์เปิดดังนะครับ ใส่เข้าไป นะหุบเข้าอัตโนมัติพร้อมเสียง solenoid คลิก เพื่อเป็นการล็อกหน้าตัว ล็อกเกอร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับสู่เมนูหลักนั่นเอง ครับผม นี่คือการทดสอบนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยืมคืนหนังสืออัตโนมัติควบคุมด้วย Raspberry Pi ร่วมกับหน้าจอสัมผัส ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เก็บข้อมูลโดยใช้ พี เอช พี MyAdmin และในส่วนของนะครับการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ หน้าของตัว พี เอช พี MyAdmin อีกครั้งหนึ่งสำหรับฐานข้อมูลที่ทำการเก็บก็คือ History Locker นะฮะ อ่า ปุ๊บเนี่ย เต็มเลยครับทีนี้ อ่า Show all เห็นไหมครับ ก็จะเยอะมาก รวมถึงนะครับ วันเดือนปี ชั่วโมงนาทีวินาทีเลยนะครับ ว่าสถานะว่าเป็นยืมหรือคืน พร้อมรหัสผู้ยืมและรหัสหนังสือนั่นเองนะครับ ว่าเป็นรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า นั่นเอง รวมถึงชื่อผู้ใช้นั่นเอง ที่นี่ผมใช้บัตร ไอ เอฟ ไอ ดี ของผมอันเดียวนะครับ เป็นการทดสอบ การลงทะเบียนครับ ของผู้ใช้งานก็ไปที่ Locker Member เหมือนเดิมนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ก็ไปที่ Insert อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่รหัส ไอ เอฟ ไอ ดี ที่เราใส่เข้าไปในฐานข้อมูลนี้ก็จะเป็นรายชื่อทั้งหมดที่ได้ทำการทดสอบนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะทำการ Register เหมือนกับหนังสือนั่นเองนะครับ แต่ว่าบันทึกลงคนละตารางนั่นเอง ก็สามารถที่จะทำการแยกได้ว่า บัตรที่เรานำมาทาบกับตัวเครื่องเนี่ยเป็นของหนังสือหรือผู้ใช้งานของผู้ใช้งานหรือของหนังสือมันแยกกันอยู่แล้วนะครับ คนละตารางนั่นเองนะครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องยืมคืนหนังสืออัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Raspberry Pi ร่วมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ระบบทัชสกรีน แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ